ชายคนนี้คือผู้แข็งแกร่ง เขาคือยากุซ่าในตำนาน แต่แล้วเขากลายเป็นพ่อบ้านอย่างนั้นเหรอ มาเก็บค่าธรรมเนียมสภาท้องถิ่นครับ
เอ๊ะ เท่าไหร่
แค่ห้าร้อยเยนนะครับ
ถูกเป็นขี้
บอสเป็นลมไปแล้ว พ่อบ้านที่แข็งแกร่งสุดในปัตตภีกำลังเจอกับวิกฤตใหญ่ในชีวิต บอสใหญ่ปรากฏตัว มาเฟียสไตล์อิตาลีอย่ามาดูถูกพ่อบ้านนะเว้ยเรื่องรักก็วุ่นวาย อดีตยากุซ่าผู้ตกหลุมรัก
ชนะคาสึโดม
คู่แข่งเป็นผู้หญิงที่ทำงานบ้านไม่ได้ซักกะอย่าง
เอ้า
และนั่นก็เป็นความจริง พูดจริงเกิน
เหล่าตัวละครสุดป่วนออกมาอาละวาดกันแบบจัดเต็ม
อยากจะโดนขยี้เหมือนมะเขือเทศแล้ว เดี๋ยวแม่จะสับให้เป็นเนื้อบดเลย
เปิดฉากเทศกาลความฮาที่ยิ่งใหญ่สุดในเมืองนี้ เอ้าเงยไข่หักพ่อบ้านสุดเก๋า The Movie ไปเอามีดมากรีดนิ้วสาบาน
โอเค
โอเคด้วย ล็อกอำมหิต
สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์